เข้าไปให้เพื่อนตรงกลางมาถึงแล้วเราก็ตัดสินใจยิงเลยแต่ว่าเข้ามือของผู้รักษาประตูค่ะ
โอ้โห
ยังได้อยู่แล้วตัดสินใจยิงอุ้ย ปัดบอลออกมาได้ครับแต่บอลยังไม่ตายนะคะก็โอกาสของราชวินิตบ้างตัวแบบนี้แต่ว่าไม่มีใครมาช่วยเติมค่ะยังป้องกันเอาไว้ได้นะคะ
อันนี้ ยิงลูกนี้ด้วยขวาบอลกระชอกแล้วเซฟโอ้โห
โอ้ย โอ้ ย3-3โอ้ยโอ้โห
โอ้โหจะเหนียวไปไหนครับพิติกรครับ โอ้โหเซฟ3ดอกจ่าๆครับยังไม่เสียประตูครับดอนเมืองจตุรจินดาครับ เศรษฐวุฒิครับ วิ่งเข้ามายิงลูกนี้ติดเซฟอีกครับพิติกรโอ้โหยังเซฟได้แล้วจังหวะนี้ตามซ้ำชยศยังไม่ได้ยิงอีกทีติดบล็อกแล้วยิงอีกทีติดบล็อกออกไปอีกครับดอนเมืองจตุรจินดาไม่เสียประตูครับ
ความโด่งดังของ ทรงผมครับ ของผู้รักษาประตูของเราครับ พิสิทธิ์บุญโสธรวัฒนาครับดารุณสิกขาไลครับทำเอกสารเองแล้วก็จัดการเองทุกอย่างครับแล้วก็ร่วมส่งแข่งขันและนี่ครับโอ้โห มาเชียร์พิสิทธิ์ครับโอ้โหเสียงเฮเลยพอรับได้ครับสับไปขึ้นมาบ้านไร่วิทยาแล้วสับด้วยซ้ายนี้คืนมาให้เพื่อนแล้วพิสิทธิ์โอ้โหเซฟพิสิทธิ์เซฟครับโอ้โห
โอ้โห
ยังไม่ได้ครับแล้วเสียงเฮทั้งสนามเลยครับ โอ้โห
โอ้ไม่น่าเชื่อครับจังหวะนี้ครับ
ผิดเหลี่ยมครับ แม่พยายามจะสไลด์สกัดบอลครับ พยายามจะสไลด์สกัดบอลครับแต่ว่าไม่โดนครับ แล้ว1-1 1-1ไปไม่ได้ครับโดนขวางไว้อยู่ ให้มาเสียครับบาลายวิทยาครับ และโบราณการแข่งขันครับ เดี๋ยวทำไมอ่ะปรบมือให้กำลังใจกันหน่อยครับโอ้โหก็ถือว่า
หมายเลข11กำลังลงไปวิ่งลงน้องธนวัฒน์มั่งมีพอวิ่งลงไปเสร็จปุ๊บ กรรมการเป่าบทหันกลับมาเอ้าทำไมอาจารย์
อยู่ที่ผู้รักษาประตูนะคะ เตะยาวขึ้นไปหน้าประตูแล้วก็เข้าเองเลยครับจังหวะนี้ยังไง บอกว่าจะเลี้ยงขึ้นมายาวขนาดไหนแต่ประตูแรกนี่จัดโดยผู้รักษาประตูครับโอ้โห
ผู้รักษาประตูครับโอ้โห